า ไม่ธรรมดา นะฮะแล้วก็ พยานหลักฐานทุกวันนี้แกก็เฉยๆนะ ประวัติถูกกล่าวหาว่าโกหกที่นั่นการศึกษาบ้าง อะไรบ้าง นะแกนิ่งเลย นะแสดงว่าต้องมีของดีอยู่ นะครับนะบางคนบอกเส้นใหญ่เงินเยอะเป็นไปได้หมด นะครับแล้วก็ยังไม่มีอะไรยังไงเลยนะครับทุกวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าเอาผิดแกไม่ใช่ง่ายแล้วก็ผมก็เชื่อว่า ตำรวจก็ต้องไปหาหลักฐาน นะครับ ไปหาหลักฐาน นะครับนะอย่างสำนักข่าวต่างๆก็บอกรู้แล้ว ทำไม อลงกตนะหรือ ทำไมหลวงพ่อ นะครับถึงต้องเอาสวมบัตรสวมอะไรต่างๆหนีคดีหรือเปล่า หนีทหารหรือเปล่า นะครับนะคือโดยทั่วไปถ้าเราถึงขนาดต้องสวมบัตรคนตายสวมบัตรคนอื่นเนี่ยมันต้องเรื่องใหญ่คงไม่ใช่เรื่องแค่หนีทหารคงไม่ใช่แค่เรื่อง ขโมยแหวนรุ่นคงไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับผมว่า นะถ้าจะทำกันขนาดที่ว่าสวมบัตรคนตายใช้เลข13หลักคนอื่นมันต้องเรื่องใหญ่เรื่องโต นะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วคราวนี้เรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ยนะสามารถที่จะ สวมบัตรหรือเอาเลขบัตรประชาชนคนอื่นมาถ่ายรูปแล้วทำบัตรประชาชนตัวเองได้เนี่ยมันต้องใช้เงินใช้ทองนะใช้เส้นนะ ผมมีเพื่อนเป็นนายอำเภอปลัดอำเภอก็ถามว่าโอ้โหอยู่ดีๆจะมาสวมบัตรนะเวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบต้องปั๊มลายนิ้วมือมันมีขั้นมีตอนนะ ถ้าจะทำแบบชนิดว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้ว นะครับอยู่ดีๆก็ไป ใช้ชื่อคนตายใช้บัตรคนตาย13หลักเนี่ยต้องจ่ายหนักนะ ต้องจ่ายหนักนะครับต้องจ่ายเงินเยอะ ถึงจะทำได้ นะครับแล้วคนนั้นต้องใจถึงมากด้วย นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายและมันมีเหตุผลอะไรต้องทำขนาดนั้นมันต้องเรื่องใหญ่เรื่องโต นะครับมันต้องมีคดีเช่นไปฆ่าคนตายไปอะไรต่างๆมีหมายจับหรืออะไรนะครับจนถึงขนาดนั้นหรือไม่ก็ต้องปกปิดทรัพย์สินเงินทอง อะไรที่มันดูแล้วมันต้องถึงขนาด นะครับฟอกเงินหรืออะไรนะครับ แม้กระทั่งตำรวจยังเงียบเลยยังทำอะไรไม่ได้ทุกวันนี้ตำรวจกองปราบตำรวจสอบสวนกลางเงียบเลยท่านดูมันดูเงียบเงียบไหม นะครับ นะครับนักข่าวนี่ก็สืบเอาสืบเอานะทุกวันนี้ คดีหลวงพ่ออลงกตที่มันคืบหน้าก็เพราะนักข่าววันนี้ก็มีนักข่าว PPTV มาสัมภาษณ์ผมผมก็ให้ไปผมบอกว่าถ้าถึงขนาดต้อง เอาเลข13หลักคนอื่นนะครับเอาหน้าเอาพ่อแม่เอาประวัติมาถึงขนาดนี้ผมว่ามันต้องเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฟอกเงินฆ่าคนตาย ต้องขนาดนั้นนะ นะครับนะต้องขนาดนั้นต้องไปฆ่าคนตายต้องฟอกเงิน นะครับต้องคดีใหญ่หลวงนะ ครับไปฆ่าคนตายไปอะไรมาแล้วหนีมาบวชอะไรมันต้องใหญ่ต้องโต นะแต่ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีใครทำเพื่ออะไร นะมันต้องมีอะไรประวัติที่ร้ายแรงมากๆนะแปลกนะตำรวจก็หาไม่เจอนะนักข่าวก็ต้องมาสืบกันเองเราก็ไม่เข้าใจว่ายังไงหรือว่าเงินทองที่ท่านได้มาเนี่ย ท่านมีหัวหน้ามีเจ้านายหรือเปล่านะส่งเงินให้นายหรือเปล่าหรืออะไรไง นะครับเนี่ยนักข่าวไม่มีส่วนได้เสียก็แต่ก็เป็นไง ก็ไปสืบมาแต่ตำรวจทำไมดูเงียบๆสำนักพุทธเงียบ มันดูแปลกๆไหม แปลกนะพระวัดอื่นเนี่ยนะพอมีข้อมูลก็จับศึกจับศึกจับศึกนครสวรรค์พิจิตรกรุงเทพจับศึกหมดนะ ยศใหญ่ยศเติมกว่าท่านก็จับศึกแต่ทำไมใครไม่กล้าจับศึกหลวงพ่อ อลงกตมันน่าสนใจนะ เรื่องใหญ่นะครับนะแล้วท่านก็นะดูแล้วมัน แหมเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นะ ใหญ่มากๆอ่ะ เอาไงเนี่ย แล้วก็เสร็จแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์คนดังๆนะครับไปร่วมมืออะไรกับท่าน ในการรับเงินบริจาคเยอะแยะมากมายเงินทองไหลมาเทมามีคนร่วมมือกับท่านเยอะแยะ ไปบิณฑบาตไปรับบริจาคที่นั่นที่นี่มีอินฟูเสียเงินเสียทองให้ท่านผมว่าไม่ธรรมดา ในการจะเอาผิดท่านเนี่ย นะครับผมว่าทั้งเงินทั้งทองเนี่ยมันมหาศาลเราไม่รู้ว่าเงินทองที่รับบริจาคมาเนี่ยหลวงพ่อ เอาไปส่งให้ใครหรือเปล่าส่งให้นายหรือเปล่าส่งให้วัดหรือส่งอะไรไงผมว่ามันมีสังกัดไหม นะครับไม่ธรรมดา พี่น้องว่าไง นะครับแล้วยังมีเกี่ยวกับเรื่อง HIV เรื่องอะไรต่างๆมันเยอะแยะ นะครับเรื่องนี้คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นะแล้วก็ทำไมตำรวจก็ยังไม่ดำเนินการอะไรสักที นะแม้กระทั่งศึกยังทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ธรรมดา นะครับวันนี้ทั้งวันก็คงจะมีแต่เรื่องพวกนี้แหละ นะเรื่องหลวงพ่อนี่แหละ นะฮะ ธนาคารไม่รู้เลยครับ นะครับเนี่ยธนาคารนะครับเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเอา เลขบัตรคนตรงคนตายไป ผูกเผือกกับกองทุนอะไรต่างเนี่ย ไม่ธรรมดานะปปงจะมีปัญญาทำอะไรได้ไหม ผมว่าแก ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะครับตำรวจก็เงียบ เราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะ นะครับ บางคนก็บอกว่า หลวงพ่อไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารบางคนก็นั่นนี่อะไรต่างผมว่า แกนิ่ง นะแกก็คงมั่นใจว่าไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดแกได้ นะครับเพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถดำเนินคดีอะไรกับหลวงพ่อได้เลยมัน มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า นะครับนะแล้วทุกวันนี้แกอยู่ไหนยังไม่รู้เลย นะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับผมก็พยายามดูนะ ดูมันมีอะไรที่คืบหน้าไหม นะครับมันก็ อะไรตาอะไรเยอะแยะตอนนี้นะ นักข่าวขอนแก่นตามไปเจอพี่สาววัย70 ปีของพระอลงกตบอกไม่รู้น้องชายเอาชื่ออลงกตมาจากไหนคิดว่าเฉลิมพลพลมุกประธานมูลนิธิน่าจะชี้แจงได้เพราะบวชมาด้วยกันตั้งนานเอา นะครับเฉลิมพลบวชมาด้วยกันตั้งนานเรื่องบวชญาติเฉลิมพลบอกว่าเขาบวชเรียนตั้งแต่เด็กแล้วนั่นนะทุกคนก็ นะครับไม่มีใครกล้า พูดความจริง นะครับคนก็เลยในฐานะเราเป็นทนายเป็นนักกฎหมายแล้วก็คิดว่าทุกคนที่ไม่กล้าพูดความจริงเพราะอะไรทุกคนมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่า แบ่งหน้าที่กันทำไหมเพราะว่า มีอะไรก็ถามหลวงพ่อมีอะไรก็ถามเจ้าคุณเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นก็มีผลประโยชน์ร่วมใช่ไหมหรือว่าถ้าอลงกตโดนจับหมายถึงอลงกตที่เป็นพระโดนจับเนี่ยมันจะซัดทอดไปทั่วหรือเปล่า อันนี้มันก็น่าคิดนะ นะครับน่าคิดนะ ธนาคารกรุงเทพชี้แจงกรณีเลขบัตรประชาชน13หลักของอลงกตพลมุก นะครับที่เสียชีวิตถูกผูกเป็นพร้อมเพย์ของกองทุนวัดพระบาทน้ำพุคือพระใช้ใบสุทธิเป็นเอกสารทำพร้อมเพย์ แต่ต้องไปด้วยตัวเอง พระอลงกตถือใบสุทธิที่มีข้อมูลทั้งหมดเป็นของคนอื่นไปผูกบัญชี ถ้าแบบนี้มันก็จะกลายเป็น คล้ายๆบัญชีม้าหรือเปล่า นะครับนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ นะคล้ายๆบัญชีม้านะครับ นะครับเหมือนเราเอาบัญชีของคนอื่นมาใช้ นะครับนะแล้วก็เอาไปใช้ในการ รับบริจาค นะครับนะประชาชนก็คิดว่าบัญชีนี้เป็น หลวงพ่ออลงกตแต่ความจริงแล้วกลายเป็น นะครับบัญชีของนายอลงกตพลมุกที่เสียชีวิตไปแล้วอันนี้มันก็จะกลายเป็นแสดงตนเป็นบุคคลอื่นหรือเปล่า ฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น นะผมก็มีคดีมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาเป็นเจ้าของเพจ ไปหลอกลวงเอาเงินเอาทองมาอ้างตัวเป็น นะครับเจ้าของเพจซึ่งความจริงไม่ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันก็ไปหลอกลวงเขาว่าเงินจะเข้า หลวงพ่ออลงกตทำไมทำมากลายเป็นเข้าบัญชีของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับนะอันนี้มันก็จะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นหรือเปล่า นะครับนะถ้าดูแบบนี้ นะครับ นักข่าวสระแก้วรายงานอันนี้อะไรเนี่ยเหตุวุ่นวายที่บ้านหนองจานกลุ่มคนกัมพูชาระดมกันมาพยายามใช้ไม้อุปกรณ์ลื้อลวดหนามตะโกนด่าทอโวยวายทหารไทยยังคงตึงกำลัง อันนี้ก็เหมือนกันเขมรนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับไม่รู้จะพูดยังไงก็คือว่าเขาไม่มีเครื่องบินไม่มีปืนไม่มีอาวุธ แต่เขามีประชาชนก็หลอกใช้ประชาชนบางคนบางท่านมาทำการลื้อลวดหนามทหารก็เขมรยืนข้างหลังถ่ายคลิป แล้วก็ให้ คนกัมพูชาบางคนบางท่าน ด่าทอทหารของเรา นะครับอัดคลิปแล้วก็ไปประจานทั่วโลกว่า นะครับเรากำลังทำร้ายประชาชนกัมพูชาอย่างนั้นครับอันนี้ก็น่ากลัวนะครับพวกเขมรนี่ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นะครับ แหล่งข่าวก็บอกว่าได้มีการตรวจสอบจากหน่วยงานราชการทำให้รู้ว่าเกรียงไกรเพชรแก้ว นะครับหรือหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเปลี่ยนชื่อ นะครับเป็นอลงกตในปัจจุบันเนี่ยเพราะหนีอะไร ทำไมต้องหนีนะครับนะก็โดยทั่วไปอย่างที่ผมเรียนอ่ะ ถ้าเราต้องสวมบัตรนะส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งหลบหนีเข้าเมืองก็แสดงว่าอลงกตไม่ใช่คนไทยอันแรกอาจจะเป็นคนต่างด้าวนะครับที่สวมบัตรนะสองมีคดีติดตัวก็ต้องพวกยาเสพติดฆ่าคนตายข่มขืนที่ร้ายแรงนะ เท่าที่ผมเจอสามฟอกเงิน นะครับแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่อง คนต่างด้าวคือหลวงพ่ออลงกตอาจจะไม่ใช่คนไทย นะครับอาจจะเป็นคนประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าถามผมนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเจาะเลือดเจาะอะไรต่างกัน นะครับเหมือนกับนางเอกสาววันนี้ที่ เมลีหรืออะไรที่โดนจำคุกไป ไม่ยอม เจาะเลือดจะยอมตรวจฉี่ต้องตรวจ DNA นะพ่อแม่เป็นใครคนไทยจริงหรือเปล่าหรือเป็นสายลับ โดยทั่วไปก็ต้องเป็นพวกที่ หลบหนีเข้าเมืองคนมีคดี ฆ่าคนตายค้ายาเสพติดนะถ้าโดยทั่วไปนะ โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ นะครับนะต้องเป็นเรื่องร้ายแรงอ่ะ ไอ้ประเภท ขโมยหนังสติ๊กขโมยแหวนรุ่นนะครับผมดูข่าวเขาบอกว่าหลวงพ่อเคยมีอดีตไปขโมยแหวนรุ่นหรือเปล่าก็เลยต้อง สวมบัตรโอ้โหแค่ขโมยแหวนรุ่นมันปัญญาอ่อนนะพูดง่าย นะครับเพราะนั้นน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ค้ายาเสพติดฆ่าคนตายข่มขืน นะครับมีคดีสำคัญน่ะจนขนาดนั้นน่ะสวมบัตรสวมอะไร นะครับนะหนีทหารนี่กระจอกครับโทษ ไร้สาระถ้าถามผมนะฟังไม่ขึ้นละ นะครับนะต้องเป็นเรื่องใหญ่ นะแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นแบบไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าอันนี้เรื่องใหญ่ จำได้ไหมมีพระเจ้าวาดวัดดังในเชียงใหม่ผมเคยไปหาท่านนะ วัดอยู่แถวๆมหาลัยเชียงใหม่จำได้ไหม ปรากฏเป็นเจ้าวาดดังมากอยู่มานานทำไปทำมา ไปมีเรื่องมีราวอีกเขาขุดไปขุดมาเอ้าพระรูปนี้กลายเป็นพม่า เราก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออลงกตเป็นพม่าหรือเปล่านี่ผมเปรียบเทียบผมเคยไปหาท่านนะตอนหลังท่านมีคดีครับไปรู้ท่านไปทะเลาะใครคนไปสืบไปสืบมาเอ้าท่านกลายเป็นพม่า นะครับเนี่ยเรื่องใหญ่เลยผมดูแล้วเนี่ยประเด็นเนี้ยน่าสนใจ กลายพม่าครับ นะครับต้องเปลี่ยนเจ้าวาดใหม่วัดใหญ่เลยครับ นะผมก็ไปกินข้าวต้มบ่อยแถวนั้นมันจะมีร้านข้าวต้มดังอยู่ นะครับนะจำได้ไหม ขโมยแหวนรุ่นนี่ต้องสวมบัตรนะผมว่าไม่ใช่หรอก นะต้องแบบเป็นคนไม่ใช่คนไทยผมคิดว่าประเด็นเนี้ยน่าสำคัญที่สุดน่าจะเป็นไม่ใช่คนไทย นะครับนะน่าจะเป็นคนต่างด้าวคนอะไร นะลูกครึ่งอะไรต่างๆเราไม่รู้นะต้องขนาดนั้นอ่ะ นะครับนะคลิปปี 2009 หลวงพ่ออลงกตไปนั่งให้สัมภาษณ์ที่ประเทศออสเตรเลียเล่าว่าจบปริญญาตรีม.เกษตรมาเรียนปริญญาโทที่ANU นาน 3 ปีได้เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชีวิตคนออสเตรเลียพอกลับไทยไปทำงาน 2 ปีก็บวชจนได้เข้าใจคำสอนของพุทธเจ้า นะครับอันนี้ก็บอกเป็นคลิป นะครับซึ่ง ดูแล้ว ไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะสรุปแล้วท่านไม่เคยไปจบต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเป็นเรื่องสมมุติถ้าท่านกล้าโกหกอะไรเยอะแยะมากมายแล้วมีคนเชื่อนะผมว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเพราะว่า ถ้าโกหกหลายๆครั้งนะสมมุติไปเป็นเรื่องจริงนะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านไม่กลัวอะไรเลยขนาดเนี้ย คนขุดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรต่างๆเนี่ยท่านยังเฉยนะแสดงว่า ท่านก็ต้องมั่นใจว่าพวกนี้เอาผิดท่านไม่ได้ นะหนึ่งเงินเยอะสองเส้นเยอะ หนึ่งเงินเยอะสองมีเส้นมีนายแบ็ค มีสังกัด นะครับ นะครับผมคิดว่าเอาผิดท่านยากส่วนตัวนะ นะครับ นะต้องมีแบล็คดีพี่น้องคิดไหม นะครับทำผิดแต่อยู่ได้สมมุตินะสมมุติในเรื่องสมมุตินะไม่ได้ว่าท่านผิดนะ ไม่ธรรมดานะ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ประวัติเกรียงไกรหรือพระอลงกตจากหลักฐานจริงๆคือเรียนปวช.พิษณุโลกปี 23 แล้วโดดไปปี 29 ตามใบสุทธิที่บวชด้วยชื่อบวกเลข 13 หลักของอลงกตพลมุกถือใบสุทธินั้นจนปี 52 ถึงเพิ่งทำบัตรประชาชนใช้ข้อมูลผู้อื่นนานขนาดนี้จะอ้างเหตุไม่รู้หรือผิดพลาดได้อย่างไรนักข่าวก็ถาม นะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับผมว่าแกนิ่งไม่ให้สัมภาษณ์ผมมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าจับแกนะครับก็ดูซิว่าตำรวจไทยจะกล้าออกหมายเรียกหมายจับไหมดูตอนนี้มาถึงตอนนี้ก็ยังเอาผิดอะไรแกไม่ได้นะครับแรกๆยังมีข่าวเลยโอ้ยหลวงพ่อลาออกจากเจ้าวาดโอนที่ดินคืนวัดจบหลายๆพระหลายๆรูปหลายๆคนบอกเอ้ยหลวงพ่อเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เป็นไปตามที่โซเชียลกล่าวหาเห็นนะ ครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไปนะครับเรื่องของหลวงพ่อเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจสมมุติว่าถ้าจะมีการจับกุมเรื่องอะไรกันเนี่ยผมมองว่าต้องมีการจับกุมลักษณะเป็นกระบวนการแต่ถ้าให้ผมเดานะต่างด้าวหรือเปล่านะครับต่างด้าวคือไม่ใช่คนไทยหรือเปล่านะครับนะไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันปล่อยว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับนะหนีทหารไม่จำเป็นต้องถึงขนาดต้องสวมบัตรนะครับโทษทันไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับนะเข้าใจนะนี่ก็คือเรื่องของหลวงพ่ออลงกตนะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันต่อไปนะครับ10 นาทีที่ผ่านมานักข่าวก็บอกสมมุติว่าหนีทหารเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะบ้าๆบอๆก็ดันมีเพื่อนร่วมรุ่นนะครับนะครับบอกว่ามีเรื่องขโมยแหวนรุ่นผมว่าฟังไม่ขึ้นหนีทหารขโมยแหวนรุ่นจนถึงขนาดต้องนะครับสวมบัตรหรือเอาเลขบัตรประชาชนมาใช้ผมไม่เชื่อหรอกผมมองว่าหนึ่งเป็นคนต่างด้าวค้ายาเสพติดนะครับฆ่าคนตายนะครับต้องเป็นเรื่องร้ายแรงถ้าจะทำขนาดนั้นไม่มีใครบ้ามาสวมบัตรอะไรกันนะครับและอย่างการที่หลวงพ่อแกเงียบๆแสดงว่าแกมองว่าไอ้พวกนี้นี่หลงทางไม่มีหลักฐานจะเอาผิดข้าได้หรอกข้าก็นั่งจงกรมสมาธิไปผมคิดว่างั้นนะครับพี่น้องว่าไงล่ะนะครับนะครับเรื่องเกณฑ์ทหารไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะมั้งเล็กน้อยเบาอ่ะโอ้โหนะธนาคารบอกหลวงพ่ออลงกตใช้ใบสุทธิที่มีเลข13หลักของอลงกตพลมุกมาเปิดบัญชีเองเมื่อปี 40 และมาผูกพร้อมเพย์เมื่อปี 61 ส่วนตัวคิดว่ามันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่านะครับนี่ก็อันนี้ก็มาจากนะครับดาว8แฉกนะครับถ้าปรากฏว่าไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วเอาใบสุทธิของความเป็นพระไปหลอกธนาคารว่า13หลักนะครับ เป็นของหลวงพ่อเองทั้งที่เป็นของอลงกตตัวจริง เมื่อปี 40 แล้วก็มาผูกพร้อมเพย์ในปี 61 โอ้โหแบบนี้น่ากลัวนะครับเนี่ยดาวแปดแฉกเขาบอกเปรียบเหมือน call center หรือเปล่าสมมุติว่าเป็นความจริงนะสมมุติอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะถ้าเราบอกเรื่องจริงเดี๋ยวก็เอาหมายศาลมาให้ก็เป็นเรื่องสมมุติเนี่ยอันนี้ดาวแปดแฉกก็สมมุติพี่เดก็เป็นไงสมมุติต่อจุกรู จุกรู จุกรูเราก็สมมุติกันไปเรื่อย นะสมมุติว่าหลวงพ่อเอาใบสุทธิที่มีเลข13หลักของบุคคลอื่นมาเปิดบัญชีมันก็คือการโกหกธนาคาร นะหลังจากนั้นก็เอาไปผูกพร้อมเพย์นะประชาชนอยากบริจาคก็บริจาคเข้ามาเพราะนั้นหลวงพ่อก็อาจจะโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับแล้วก็อาจจะโดนข้อหาใช้เอกสารปลอมเอกสารราชการปลอมเพราะดูแล้วไอ้ใบสุทธิพระนี่มันน่าจะเป็นเอกสารราชการเพราะนั้นก็ปลอมใช้เอกสารราชการปลอม นะครับนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นและก็ หลอกลวงให้คนเอาเงินโอนเข้าบัญชีมันก็จะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนจุกรู จุกรูนะครับถ้าสมมุติมันเป็นเนี่ยอันนี้ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องสมมุตินะนี่ผมดูจากดาวแปดแฉกนะสมมุติแล้วเราสมมุติกันเพราะหลวงพ่อยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเลย ตำรวจหน่วยงานของรัฐ ผู้อำนวยการสำนักพุทธไม่มีใครกล้าแจ้งข้อกล่าวหาหลวงพ่อแสดงว่า1ไม่มีหลักฐาน2หลวงพ่อไม่ได้ทำผิด3หลวงพ่อต้องเส้นใหญ่ มีแบล็คดีนะข้อต่อไปหลวงพ่อ เป็นไง นะครับ แบล็คดีเส้นใหญ่ไม่ได้ทำผิด นะครับข้อสุดท้ายหลวงพ่อตังเยอะ นะครับ นะครับผมคิดว่างั้นนะ วนไปวนมามันก็จะประมาณนี้ นะจะประมาณนี้ นะครับ12นาทีที่ผ่านมาเขาบอกว่าที่แน่ๆจอร์จหรือนายเกรียงไกรเพชรแก้วไม่ได้เกณฑ์ทหารและเรียนไม่จบปวชอันนี้ท่านเปานะ อันนี้เขาลือนะผมไม่ยืนยันนะซึ่งความจริงแล้วหลวงพ่ออาจจะไม่ใช่ แบบ อาจจะเกณฑ์ทหารแล้วเรียนจบก็ได้เราไม่ทราบนี่ผมดูจากท่านเปานะหลวงพ่ออย่าโกรธผมอย่าฟ้องผม นะครับถ้าหลวงพ่อฟ้องผมแล้วหลวงพ่อไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับนี่ก็เนี่ยจากท่านเปาเนี่ยเขาลือผมไม่เชื่อหรอกยกเว้นจะมีคนไปจับหลวงพ่อ นะครับ นะครับ นะครับ32นาทีบิ๊กเต่าทำหนังสือขอความเป็นธรรมแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่ง ถึง พี่อ้วนภูมิธรรมรักษาการนายกและประธานกตร.นะครับก็คงแกคงอาจจะอยากจะได้ขึ้นผู้บัญชาการและยังไม่ได้ขึ้นอ่ะ แต่ที่ผมทราบมาเนี่ย โอกาสที่บิ๊กเต่าจะได้ขึ้นผู้บัญชาการนี่ก็ยากอยู่นะเพราะว่าแกก็อยากขึ้นอ่ะแต่คราวนี้ว่าตั๋วอาจจะเต็มอ่ะ นะครับเหมือนเวลาเราขึ้นรถไฟนะมาพอคนขึ้นเต็มแล้ว สมมติบิ๊กเต่าแกมาก็ถามมีตั๋วไหมบิ๊กเต่าบอกผมไม่มีตั๋ว แต่ว่าผมทำงานจริงมีผลงานอาวุโสได้เมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นผู้บัญชาการครับ กระเป๋ารถเมล์บอกจุกรู จุกรูนะครับมันเป็นตำรวจมันต้องมีตั๋วขึ้นรถก็ต้องมีตั๋วตั๋วมีไหมครับ นะครับ นะครับตอนนี้ตั๋วมันเยอะตั๋วจากนายตั๋วจากพรรคการเมืองตั๋วจากพระตั๋วมันเยอะ นะครับนี่32นาทีบิ๊กเกนบอกว่าบิ๊กเต่าทำหนังสือขอความเป็นธรรมแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งถึงนะพี่อ้วนภูมิธรรม นะครับประธานกตร.นะครับอันนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะครับบิ๊กเกียนเขาลงละผมก็อ่านตามไปอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นความจริงก็ไปฟ้องบิ๊กเกียนแล้วกัน นะครับนี่พี่เดก็อ่านนะแต่ไม่ใช่ง่ายหรอกครับนะครับมันไม่ใช่ง่ายที่จะได้เป็นผู้บัญชาการ นะครับ นะครับนี่ก็มีข่าวลืออีกถามณีเอียดศรีชัยบอกว่า เกรียงไกรเพชรแก้วหนีทหารอ๋อนะครับหนีทหารตั้งแต่ปีไหนล่ะ นะครับ20-30 ปีมันก็ขาดอายุความหมดแล้วล่ะจุกรู จุกรูถ้าหนีทหารนี่มันกี่สิบปีแล้วก็นี่เขาอายุเท่าไหร่ละ60-70แล้วมั้ง มันขาดอายุความหมดแล้ว นะครับสมมุตินะอันนี้ถามณีเขาบอกนะเขาบอกหนีทหาร นะครับนะอันนี้จริงเท็จไม่รู้นะนี่ผมดูจากถาปณีเอียดศรีชัยเมื่อ19นาทีเราไม่ทราบ นะครับ เราไม่ทราบนะครับนี่ไพวันพันบุตรวรรณบุตรบอก เกรียงไกรนะครับหนีทหารเหรอนะครับเนี่ยเขา นะครับหนีทหารมาบวชโอ้ขนาดนั้นเลยครับ หนีทหารมาบวชเหรอครับโอ้ นะครับนะหนีทหารจนถึงขนาดต้องสวมบัตรนะ ขนาดนั้นเลยครับหนีทหารขาดอายุความ10 ปีแล้วจะไปกลัวอะไรนะครับ หนีทหารนะครับโอ้ หรือเป็นอย่างนั้นเลยต้องถึงขนาดนั้นนี่แหละ เราก็ไม่รู้ยังไงกันนะ นะหนีกัน มันร้ายแรงไหมเราไม่รู้นะ ขนาดนั้นเนี่ย